สวัสดีครับ ผม TickSerMan ครับ ภารกิจต่อไปนี้ผมจะถอดปั๊มเอ่อถอดปั๊ม power ออกมา ทำการซ่อมแซมใหม่นะครับ สำหรับอาการปั๊ม power ของ Honda Civic FD เนี่ยบางท่านก็จะรั่วซึมนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยลูกปืนมันดัง ผมจึงต้องจำเป็นต้องถอดออกมา แล้วก็ทำการไหนๆก็ได้ถอดแล้วก็จะทำการโอเวอร์ฮอลใหม่มันซะเลยนะครับ ซึ่งอะไรเนี่ย ผมก็ได้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยในขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ใช้ เขาเรียกอะไรหัวปั๊มใช่ไหมของพวก แชมพู ครีมนวด หรือว่าครีมทาผิวเนี่ย มาปั๊มน้ำมันที่อยู่ในกระปุกตรงนี้ใส่ขวดออกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจะไปถอด อ่าแล้วเราค่อยจะไปปลดสายพาน ต้นสายพานเส้นนี้ แล้วก็จะไปถอดปั๊ม power ออกมานะครับ ครับเมื่อ ผมทำการแยกน้ำมันออกมาแล้ว ในขวดมันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมผมใช้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ ใช้เป็นน้ำมันเกียร์ ที่เขาบอกว่า ใช้เป็นน้ำมันเกียร์ก็ได้ และก็สามารถใช้ทดแทนน้ำมัน power ได้อะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็ใช้มาตลอดแหละก็ไม่เคยมีปัญหาใดๆนะ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะหมดออกจากกระปุกนี้เนี่ยแต่มันก็ยังเหลือค้างสายฝัง suction อยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะไปไหลออกอีกทีตอนที่ผมถอดปั๊ม power นั่นแหละ โอเค ไหนๆก็ ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จไปละ ทีนี้เราจะมาปลดสายพานเส้นนี้กันโดยเห็นเจ้าเดือยที่มันโผล่มาจากตรงนี้ไหมครับ ผมจะใช้ประแจเบอร์สิบเก้าเนี่ย สอดสอดเข้าไปแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้เพื่อให้สายพานมันหย่อนแล้วก็ปลดสายพาน แล้วเราก็จะไปทำการ ถอดปั๊ม power power อะไร ซึ่งขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากสักหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน ที่ผมถอดออกมาแล้วกันนะครับ แน่นมากครับน็อตฟูเล่ตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องพยายามเอามันออกนะครับ นี่ หนึ่งสองสาม อ่ะออกละโอเค ครับในการที่จะถอด น็อตตัวนี้นะครับจากเนี่ย ตอนแรกคือแน่นมากที่เห็นในคลิปเมื่อกี้ว่าผม ใช้บล็อกกระแทกขันไม่กี่วิก็ออกเนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ มันออกยากมากกว่านี้นะครับใช้เวลา ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แล้วจริงๆในการใช้บล็อกกระแทกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ เรากดแช่ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเนี่ยไม่ควรกดแช่เกินสิบวินาทีนะครับ สมมติว่าผมกดแช่หนึ่ง สอง สามจนถึงสิบวินาทีแล้วก็ปล่อย เราก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออก ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นกับเครื่องมือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลไกการกระแทกและที่สำคัญเลยก็คือมอเตอร์นะครับ แล้วในที่สุดมันก็ออกแล้ว แล้วจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะ ทำการแยกชิ้นส่วน ปั๊ม power ครับผม โอเค
ครับสำหรับข้อควรระวังในการ แยกชิ้นส่วนปั๊ม power นะครับ ต้องค่อยๆถอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้มีคู่มือ แล้วอยากจะทำเอง เราต้องทำย้อนขั้นตอนเดิมนะครับ ในในในเวลาที่เราประกอบ เราต้องจดจำไว้ให้ดีว่าชิ้นส่วนไหนมันอยู่ในตำแหน่งอะไรยังไง ถ่ายรูปไว้ด้วยยิ่งดีครับ ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ O-ring นะครับ O-ring ตัวใหญ่ ต้องค่อยๆแกะนะครับ ค่อยๆแกะค่อยๆรื้อแล้วก็เช็ดทำความสะอาดไปสังเกตจุดต่างๆ บางทีถ้าเราเทออกมาทีเดียวเนี่ย เราอาจจะหลงได้นะครับ เราก็ค่อยๆทำไปครับ ดูกันไปเรื่อยๆ การที่เราจะถอดเพลาถอดลูกปืนเราต้อง เอาปิดล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ โดยใช้คีมหนีบแหวน ปากตรงปากงอได้หมดนะครับผม แต่ต้องระวังนิดนึง ระวังมันจะกระเด็น นี่ครับออกมาละ ในมือผมคือโรเตอร์นะครับ แล้วเขาก็จะมีใบพัดทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ เก็บไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็จดจำตำแหน่งมันไว้ด้วยว่ามันหันด้านในออกมา ด้านที่อยู่ด้านนอกจะมีชุบไทเทเนียมสีเหลืองๆนะครับ ระวังหายนะครับผมแล้วผมก็จะถอดแคมริงแล้วก็ outer case ออกมานะครับ ตัวสีขาวๆที่ผมวางไว้ใน outer case เมื่อกี้นะครับ มันมีชื่อว่า slipper seal มันจะอยู่ในร่องของ outer case อยู่กับซีลสีดำๆแท่งๆนะครับ จากในรูปจะเห็นว่า slipper seal เนี่ย ตัวสีขาวนะครับ จะแทนด้วยตัว G ที่ลูกศร G ชี้อยู่ ใส่ให้ถูกนะครับอันนี้เรียกว่า side plate นะครับ มันก็จะมี O-ring ตัวใหญ่เหมือนกัน
โอริงหลายๆตัวก็จะเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แบนละ ตอนนี้แบน แบนใช้งาน ใช้งานต่อไม่ได้ละ เสี่ยงต่อการเกิดรั่วซึมนะครับ รั่วซึมของปั๊ม power นี่แหละ อันนี้ก็แบนแล้วหมดสภาพ อันนี้ก็เช่นกันครับ แบนละ หมดคุณสมบัติในการกันรั่วกันซึมละนะครับ แข็ง ถ้าจิ้มออกมาก็จะเห็นว่ามันแข็งมากเลย นี่ครับ แบนละ ส่วนอะไหล่นะครับ อะไหล่ผมก็ไปเบิกจากศูนย์มา ก็มีครบทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืน ซีล โอริงต่างๆ ที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับ เล็กๆแค่นี้ก็มีนะครับ แบบนี้ เนี่ยตัวขาวๆที่ผมให้ดูเมื่อกี้ เนี่ยครับ เนี่ย ฟังดีๆครับ นี่แหละครับตัวปัญหาของผม แต่ปั๊มยังไม่รั่วนะของผมนะ แต่ไหนๆก็ได้รื้อมาขนาดนี้แล้วก็ เปลี่ยนมันหมดเลยนะครับ นี่แหละ ผมแล้วก็ขั้นตอนจากนี้ไปก็จะเป็นการทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็จะ ใส่โอริงแล้วก็ประกอบกับคืนที่เดิมนะครับ แล้วก็เราก็ใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆครับ เรามีเวลาเหลือเฟือ ประกอบกันครับ ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบ
เหตุที่ผมต้องเร่งความเร็วให้ดูเพราะ ผมเกรงว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนถึงนาทีนี้นะครับ แล้วเราก็ดูกันต่อครับผมจนกว่า จะจบคลิปกันไปเลยนะครับ ในขั้นตอนการประกอบเนี่ยตามคู่มือนะครับเขาจะแนะนำให้ทาน้ำมัน น้ำมัน power หรือว่าน้ำมันเกียร์ ใส่ตามจุดต่างๆตามโอริงของเรานะครับ ผมก็ทาน้ำมันตามที่คู่มือเขาได้แนะนำมาเลยนะครับ
ตอนใส่ให้หันด้านสีทองออกมานะครับ
ความจริงแล้วในการประกอบปั๊ม power นะครับ เขาจะประกอบ ที่ปั๊ม cover นะครับ เขาจะไม่ประกอบในเสื้อแบบที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ แม้กระทั่งในคู่มือเองก็ตาม เขาจะแนะนำให้ประกอบข้างนอก คือตรงปั๊ม cover พวก cam ring พวก outer case rotor ใบพัดอะไรพวกนี้เขาจะประกอบข้างนอกให้เสร็จสรรพแล้วค่อยเอา แล้วค่อยเอาเสื้อปั๊มเนี่ยมาสวม สวมเสร็จแล้วก็ ขันโบลต์ทั้งสี่ตัวให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จสรรพครับ โบลต์ทั้งสี่ตัวนี้แรงขันแต่ละตัวจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ หรือแค่พอตึงๆมือ อย่าไปอัดแน่นหรือว่าใช้บล็อกกระแทกอัดเข้านะ อาจจะทำให้เกลียวรูดได้นะครับ ส่วนน็อตพูเล่นี้ แรงขันจะอยู่ที่ หกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ หรือเอาให้แน่นไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับ การโอเวอร์ฮอลปั๊ม power งานหลักๆก็มีแค่ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนโอลิงโอลิงต่างๆ ตัวที่มันเสื่อมออกนะครับ ใส่ชิ้นส่วนกลับเข้าตามเดิม แล้วก็ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อย ที่เหลือก็นำกลับเข้าไปติดตั้งครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งแล้วครับ
Two thousand years later.
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการ โอเวอร์ฮอลปั๊ม power นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ